ทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนเชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู
โอ้ วันนี้ครูฝนนะคะจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะเรียนดูที่ทีวีนะคะว่าเรามีกลุ่มสิ่งมีชีวิตทั้งหมดกี่กลุ่มเอ่ย
สามกลุ่ม
สามกลุ่มได้แก่อะไรบ้าง
กลุ่มพืชกลุ่มสัตว์กลุ่มไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์
เก่งมาก ในระดับสายชั้นป .4 ของเรานะคะเราจะเรียนเรื่องกลุ่มสิ่งมีชีวิตทั้งหมด3กลุ่มนั่นก็คือกลุ่มพืชกลุ่มสัตว์และกลุ่มไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์นะคะ สิ่งมีชีวิตนะคะหรือสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะคะได้แก่กลุ่มพืชกลุ่มสัตว์กลุ่มไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์นะคะเราสามารถใช้ลักษณะต่างๆที่เราเห็นนะคะในการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตได้นะคะเราสามารถใช้ลักษณะอะไรได้บ้างนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูดูเลยนะคะถ้าเป็นกลุ่มพืชส่วนใหญ่นะคะกลุ่มพืชจะมีสีเขียวทำไมต้องมีสีเขียวล่ะเพราะกลุ่มพืชนะคะเขาสามารถที่จะสร้างอาหารเองได้นะคะต่อไปกลุ่มสัตว์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัตว์มากมายหลากหลายชนิดตั้งแต่ตัวเล็กไปเลย ยันตัวใหญ่ที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ อันที่สามคือกลุ่มไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์เขาจะมีข้อ เรียกว่าข้อสังเกตอยู่นิดนึงนั่นก็คือเขาจะไม่สามารถสร้างอาหารเองได้หรือไม่สามารถกินอาหารให้เราเห็นได้นั่นเองแต่ถ้าเป็นกลุ่มพืชจุดสังเกตก็คือเขาจะสร้างอาหารเองได้และมีสีเขียวนะคะกลุ่มสัตว์ก็คือเขาจะกินอาหารได้ทางปากเขาจะมีปากนะคะส่วนกลุ่มไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์เขาจะไม่สามารถกินอาหารได้ ไม่สามารถสร้างอาหารได้แต่เขาสามารถที่จะดูดซึมนะคะดูดซึมอาหารเข้าไปในร่างกายของเขาได้ นะคะ กลุ่มไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์นะคะด้านล่างนะคะคุณครูมีตัวอย่างรูปให้นักเรียนดูนะคะยกตัวอย่างเช่น เห็ดรา นะคะแบคทีเรียเชื้อไวรัสต่างๆนะคะที่ เห็นโดยทั่วไปหรือที่เรามองไม่เห็นนะคะตัวมันจะเล็กมากเลยแต่ถ้าเป็นเห็ดที่เรารับประทานกันเห็ดหูหนูเห็ดเข็มทองนะคะเห็ดชนิดต่างๆนะคะเราสามารถที่จะมองเห็นได้แล้วก็จะทานได้นะคะแต่ก็ยังมีเห็ดบางชนิดที่เราทานไม่ได้ค่ะแล้วเป็นอันตรายต่อไป เป็นกลุ่มไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์นะคะลักษณะสังเกตของเขาก็คือเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตบางชนิด นะคะที่สามารถสร้างอาหารเองได้ บางชนิดสร้างอาหารเองไม่ได้ บางชนิดย่อยสลายสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร บางชนิดเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้ ยกตัวอย่างเช่นเห็ด นะคะ แบคทีเรีย ราขนมปัง ไวรัสเป็นต้นนะคะ พวกนี้ก็คือจะสามารถสร้างอาหารได้ บางชนิดก็สร้างอาหารได้ บางชนิดก็สร้างอาหารไม่ได้ บางชนิดเคลื่อนที่ได้ บางชนิดก็เคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ แล้วแต่ชนิดของมันนะคะ ต่อนะคะ ถือว่าคุณครูทบทวนให้นะคะ เรามาดูลักษณะเฉพาะของเห็ดรา นะคะ เห็ดราเป็นสิ่งมีชีวิตจำพวกสลายซากสิ่งมีชีวิตนะคะ เมื่อพืชและสัตว์ตายลงนะคะ พวกนี้นะคะเขาจะย่อยสลายพวกซากพืชซากสัตว์นะคะ หรือพวก ปุ๋ยที่เป็นอินทรีย์วัตถุ เวลาที่ต้นไม้มันเน่าเปื่อยผุพังเห็ดมันจะชอบขึ้น หรือตามเศษใบไม้นะคะ ใบไม้ใบหญ้าที่มันทับถมกันเห็ดรามันจะชอบขึ้นในที่ที่ชื้นนะคะ ในที่ที่มี ความชื้นแฉะนิดนึงนะคะ พวกนี้มันจะชอบขึ้นนะคะ อย่างพวกขอนไม้นะคะ ราก็จะขึ้นตามผลไม้ที่เน่าเสียแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้น แล้วพวกนี้เรากินเข้าไปได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างราเนี่ยกินเข้าไปได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะเป็นอะไรคะ มันเป็นอันตรายต่อร่างกายของเรานะคะ เราทานเข้าไปไม่ได้
พื้นที่ไม่มีดอกไม่มีผลงานนักเรียนจงมาช่วย
โยกหัวตามได้นะ
คนไม่มีอวัยวะนะที่จะใช้เสียพันใช้กระเป๋าเสียพันนะแม้จะเล็กจะโต พื้นที่ไม่มีดอกและจะมีแค่เราต่อไป พื้นที่ไม่ดอกที่พวกเราจะเรียนต่อไปนักเรียนต้องจำให้ได้นะพื้นที่ไม่มีดอกเราต้องจำให้ได้นะพื้นที่ไม่มีดอก ไม่ฟังที่ว่าไม่รู้ก็จะไต่มาเลยพักเลยนะสารพัดและหนังสือวิจอบดูใช้ปฏิดาเด็กๆหนูๆจงฟังที่ครูกล่าวมาทั้งหมดนี้นะแต่ที่จำเราไว้ว่าพื้นที่นี้ไม่มีดอกจ้าจำนะจำ จำนะจำ สตรอเบอรี่ไม่มีดอกมีสีสันสวยงาม นักเรียนจงจำเรามันมีไม้ผูกพันมันเป็นพืชที่สมบูรณ์แบบนะที่เราต้องไปตามแต่เมล็ดก็มีนะสมบูรณ์ใช้กีฬาพืชที่มีดอกเราก็แบ่งออกเป็นสองอย่างใบเลี้ยงคู่จงจำไว้ว่ามันเป็นผู้นำแข่งใบเลี้ยงเดี่ยวและใบขนานนะมีข้อมูลชัดเจนดูแล้วก็จดจำนะจำและจำนักเรียน เราจงจำให้ดีนี่คือพืชน้ำเป็นยังไงบ้างจะจำได้ไหมเอ่ยพวกเราจำได้ดีครูมีรางวัลให้นักเรียนลุกมามาขึ้นเต้นรำบัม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 บาราบารัมบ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 ัม
จำได้ไหม จำได้ไหม อ่ะจำได้ไหมคะ จำได้ไหม ลักษณะของพืชมีดอกไหนยกมือบอกคุณครูสิพืชมีดอกลักษณะมีอะไรบ้าง คุณครูถามใครตอบได้ยกมือเลยค่ะพืชมีดอกลักษณะเป็นยังไงบ้างคะ บอสลักษณะของพืชมีดอกเป็นไงบ้างคะลูกยกมือ เป็นยังไงบ้างคะ
ข้อป้อมชัดเจน
พืชมีดอกนะ
ข้อป้อมไม่ชัดเจน
ข้อป้องไม่ชัดเจนอะไรอีกแตกต่างกันยังไงรู้แล้วเรื่องการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตกลุ่มสิ่งมีชีวิตจัดได้กี่กลุ่มนะคะ สามกลุ่มได้แก่กลุ่มอะไรบ้าง
กลุ่มพืชกลุ่มสัตว์กลุ่มไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์
แล้วก็กลุ่มพืชสามารถแบ่งออกได้กี่แบบ สองแบบได้แก่ พืชมีดอกกับพืชไม่มีดอกค่ะแล้วก็พืชดอกก็แบ่งได้อีกเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับพืชใบเลี้ยงคู่ทีนี้เราจะมาทำการทดลองกัน นะคะนักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้า 3นะคะหน้า 3เราจะมาดูนะคะว่าเราจะสามารถจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตได้อย่างไร จากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอ นะคะและดูในหนังสือแบบเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่ 3 หน้าที่ 4 นะคะแล้วก็สรุปผลในหน้าที่ 5 ให้ครูฝนด้วยนะคะ นั่นก็คือเราสามารถจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตได้ 3 กลุ่มใช่ไหม ทีนี้หนูแยกให้คุณครูนิดนึงนะคะว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่นักเรียนนะคะได้ศึกษามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็แย มาให้คุณครูนะคะ ทั้งหมด 8 ข้อ นะคะ ใครที่ทำเสร็จแล้วเอามาส่งคุณครูท้ายชั่วโมงนะคะ อ่ะวันนี้คุณครูอธิบายเพียงเท่านี้นะคะ ใครมีอะไรไม่เข้าใจหรือสงสัยสามารถสอบถามคุณครูได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็ลงมือทำแบบฝึกหัดได้เลยนะคะลงมือทำค่ะ